สวัสดีครับ เรามาดูไม้กระดานระหว่าง ฝั่งโคราชนะครับ อ้นโคราช กับฝั่งร้อยเอ็ดนะครับ แบ๋มร้อยเอ็ด แถวนี้เรามาดูว่าใครจะชิง เบอร์หนึ่งนะ กำลังวอร์มอยู่นะครับตรงนี้ สีน้ำเงินนะครับ แบ๋ม บอบินเบานะ ฝั่งนี้เสื้อเหลืองนะครับฝ่ายโคราชนะครับ อ้นโคราช
คนไม่บอกว่าชอบกระดานเดี๋ยวจะอยากจะตัดไปให้เยอะๆเลย
กระดานคือกระดานนี่อันนั้นฝาล่างก็ตีเดี๋ยวก็ตีหลุด ถ้าไก่เก่งเนี่ยเขาบอกฝามาตีเนาะป๋าเนาะ
มีหลุดฟาวด้วย
อันนี้กำลังตกลง แต้มกันอยู่นะฮะว่าจะเล่นกี่แต้มนะครับไม้กระดานนะ
ออกไหนล่ะ10แต้มเดียว ไปออกตรงไหนได้นะ
<laughs> อ้นภูทรนะอ้นโคราชนะครับเป็น น่าจะเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟ
ก็เล่นเกม8นะครับ
ตะกร้อเกม8นะครับตกลงกันไว้
เสิร์ฟไปข้างล่างนะครับที่เหลือฟรีสไตล์หมดเนาะ โอเคใช่ไหมเสิร์ฟล่าง เราพร้อมครับ 0-0
0-0 ครับ ลูกดีครับลูกดี
ดี
มุมกล้องได้แค่นี้นะ
0-0
0-0 ครับ แบมเสิร์ฟ
ได้แต้ม
โอ้แบมเสิร์ฟดีครับลูกนี้หยอด แต้ม 1-0 ครับ
1-0
ผลว่าไงครับ เรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
โคราช
0-1
อ้นโคราชเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง 1หมายเลขมือฟ้าเนาะพี่ ครับ
อ้น
1-0
แบมบอยเมลเสิร์ฟ โอ้ลูกออกครับนิดเดียว
ออก
เป็นฝั่งอ้นโคราชครับ
0-1
0-1
เยี่ยม
เกือบได้ครับเกือบแกะได้ครับลูกนี้
1-0
แต้ม 1-1-0 ครับ
ผมตามตะกร้อตีเบาๆนะ 0-1
ดูเกมเสิร์ฟครับ อ้นเสิร์ฟไปครับแบม ว่าไงลูกนี้ เรียบร้อย
1-0
ลูกออกครับลูกนี้
ออก
แบมนำไป2แต้มครับ 2-0
2-0
ฝั่งร้อยเอ็ดครับแบม ดูแต่ก็ว่าเตะ
0-2
รองเท้าเตะมาดูไม้กระดานบ้างฮะ ตรงนี้เสือไป
เปลี่ยนทรง
แบม หลบดีครับ หลบใส่แต่แอดมินนะ <laughs> ฝั่งร้อยเอ็ด
2-0เปลี่ยนทรง
มาดูอ้นโคราชเสิร์ฟฮะ
0-2
แต้มนำ 0-2 โอ้โห ตรงนี้แบมโบเป็นเบาไม่หยอกแล้วฮะ เต็มแรง แบมลังไก่เนี่ยเขาเรียกว่าแบมลังไก่
2-0
แต้มนำ 2-0 ครับ เสิร์ฟดีครับตรงนี้ปั่นโอ้โห
เปลี่ยนทรง
อ้นโคราชยังแก้ได้ดีฮะ มาดูลูกเสิร์ฟ
0-2
ของอ้นครับ เสิร์ฟไปลูกนี้
ออก
ลูกออก
2-0
แบม 2-0 ครับ
เปลี่ยนทรง
มาดูเกมเสิร์ฟ
0-2
อ้นครับเสิร์ฟไปแบมว่าไง เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนทรง
ทำดีครับ1 2 3แบมลูกนี้
2-0
1ครับอ้น2ครับอ้น3ลูกนี้โอ้เรียบร้อยเหมือนกันนะ
เปลี่ยนทรง
มาดูลูกเสิร์ฟครับ
0-2
ของอ้นอ้นเสิร์ฟไปแบมแบมว่าไง อ้าวติดเกี่ยวครับโอ้โห
ได้แต้ม
ลูกนี้ครับติดเกี่ยวครับลูกนี้ติดเกี่ยวอ้นโคราชครับผมแบม ตีตรงๆนะฮะไม่ผ่านนะครับบอกเลย เพราะว่าไม้กระดานนะก็ใหญ่
1-2
1-2 ฮะ โอ้โห เกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง ไปอยู่ไกลระวังนะครับไม้หลุดมือใส่ 2-1
เหลี่ยมแปลกๆนะฮะ อ้าวครับเรียบร้อยลูกนี้แบมว่าไงโอ้โห
ได้แต้ม
ติดเกี่ยวแบมครับลูกนี้อ้นโคราช เป็นเบาไม่ได้นะฮะ แต้มนำไปแล้วครับ 3-1
3-1
เกม8นะครับ เพราะว่าเล่นนานไม่ได้ครับเดี๋ยวตะกร้อแตก เอาล้นครับลูกนี้เรียบร้อย
ได้แต้ม
เรียบร้อยครับลูกนี้
ตัดไม่มีที่ตัดเลย ตะกร้อแตกตะกร้อแตก
ไม่เป็นไร ต่อลูกนี่แหละเล่น เอาลูกเก่าเล่นลูกไม่เล่นไม่ได้แตก
ตีจนตะกร้อแตกฮะ
4-1
ดูครับแต้ม 4-1 แบมเสิร์ฟลูกนี้อ้นโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
แล้วไม้อื่นไม่มีเหรอ แล้วไม้อื่นไม่มีเนี่ย แล้วมีมาอันเดียวอีก อาทิตย์ที่แล้วมันคือมีมาหลายอันใช่ป่ะ
มันไอพี่นั่นอังยี่ของบอกไป
อันนี้เอาไป
พร้อมครับ 1-4
ลูกเสิร์ฟครับ โคราชเสิร์ฟมาร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดแบมแบม
เปลี่ยนส่ง
แบมชอบมุมนี้ฮะ
4-1
แต้ม 4-1 ครับผมแบมร้อยเอ็ดเสิร์ฟ คนโคราชว่าไง เรียบร้อย ไม่มีสิทธิ์รับนะ
พร้อมครับ 1-4
ดูฝั่งเสิร์ฟบ้างฮะอ้นเสิร์ฟไป แบมว่าไง แบมโอ้โหลูกนี้
4-1
แต้ม 4-1 นะครับ แบมเสิร์ฟ
เปลี่ยนส่ง
ไม่เสร็จเนี่ย
1-4
โคราชเสิร์ฟ ลงไม้กระดาน โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
ไม่ต้องกลัวตะกร้อแตกนะครับเพราะว่าเราเอาตะกร้อแตกมาให้เล่นครับ มันแตกไปแล้วครับเอาตะกร้อแตกมาให้เล่นนั่นแหละ พร้อมครับ
แรงไม่แรงฮะ
4-1
ตะกร้อแตก แต้ม 4-1 ครับ ร้อยเอ็ด โคราชว่าไง อ้าว
อ๋อ
ลูกออกครับลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายมากนะครับ โอ้โหนี่แต้มล็อกเลยนะฮะเมื่อกี้ อ้นตีออกเองนะฮะ
พร้อมครับ 5-1
แต้มไปไกลแล้วครับ 5-1 ฮะ
เปลี่ยนส่ง ตัวต่อไป 3-3 นะครับ
มั่นใจแล้วนะครับช่วงนี้แบมไม้กระดานมั่นใจแล้ว
1-5
อ้นเสิร์ฟฮะอ้นโคราช เรียบร้อยครับลูกนี้ เสิร์ฟไม่ดีนะไม่ได้กินแบมนะครับแบมลังไก่
5-1
แบมเสิร์ฟครับโคราชโคราชว่าไง โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับตรงนี้
1-5
อ้น แต้ม 1-5 ครับอ้น
เปลี่ยนตรง
พี่นิ้งพี่นิ้ง เมียพี่ดีให้ทักหา เขาบอกมาในไลฟ์สด
5-1
5-1แล้วนะฮะ แบม ร้อยเอ็ดอันนี้อ้นโคราชโคราชว่าไงอ้าวติดเกี่ยวแบมครับลูกนี้ แบมเรียบร้อยครับผมโอ้โห
แต้ม
ไม่ผ่านนะครับตีไม่ผ่าน แบมไม้กระดานนะครับเรียบร้อยนะฮะลูกนี้แบม เกี่ยวนะฮะ
เกมเดียวเกมนะครับ เฮ้ยเกมแปดเกมแปด
เกม 8 นะครับเกม8
ไม่รู้โอเคนะ 6-1
6-1แล้วฮะแต้มไปไกลแล้วฮะช่วงนี้ร้อยเอ็ดในนี้ห่างโคราช โอ้โหโคราช
1-6
เรียบร้อยนะ แบบเล่นสบายครับแต้มนำไปไกล5-6-1เดี๋ยวมาทางนี้โคราชว่าไงโคราช
6-1
โอ้โหเรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง1-6
มาดูอ้นเสิร์ฟฮะ แบม1แบม2แบม3นะครับลูกนี้
6-1
ฝั่งร้อยเอ็ดเสิร์ฟครับแบมโยง ลูกนี้ออก
โอ้เปลี่ยนส่งนะ1-6เปลี่ยนส่ง
ออกนะครับ ฝั่งร้อยเอ็ดเสิร์ฟฮะร้อยเอ็ด
6-1
เสิร์ฟมาโคราช1โคราช2โคราชอ้าวติดเกี่ยวแบมครับเรียบร้อยครับผมลูกนี้โอ้โห
ได้แต้ม
นี่เลยครับแบมบอวินเบานะครับ
แต้มเดียวเกมนะครับ
แบมลังไก่
คู่ต่อไปตามสายนะครับแขกบิวฉายพบกับ
จะปิดเกมได้หรือไม่ฮะ
7-1
ลูกนี้ 7-1 ครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม
ได้แต้มไปนะ
เป็นอันว่านะครับแบม ร้อยเอ็ดนะครับชนะ นะครับพี่อ้น โคราชไป
ถ่าย รูปสองกระดานเลยนะสองกระดานในที่เพื่อนเดี๋ยวที่มาถ่าย
นะครับ 8-1นะฮะ
ถ่ายรูปให้พี่แนทถ่ายรูปหน่อยครับ
เดี๋ยวคอยดูคู่ต่อไปนะ
ทดสอบสนามว่าสนาม